เป็นหยังเป็นหยัง หุ่นพี่ฟ้าแซงแล้วว้ายสายจวดไปแล้ว สวัสดีค่ะ ไปแล้วไปแล้วเด็กๆกลับบ้านแล้วนะคะเอ้ยเอ้ยไปลักหยากเอาอีกพุดอะพุดอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยเฮ้ยเฝ้าแห้งเฝ้าแห้งยันบ่ทันเขา <laughs> เออวันนี้พี่ฟ้าออกหน้านะคะตามด้วยสาวปีนะคะ ตามด้วยสาวกระปุกลุกของเรานะคะ ไปแล้วไปแล้วนะคะโอ้เดินตามลำดับสูงเลยค่ะ ตามอายุตามอายุนะคะ พูดอะพวงคุณฝ่าวเอง <laughs> โอ้มาถึงบางนี้พี่ฝ่าบ่บ่ยอมอยากยางเลยต้องให้สาวปีออกก่อนตลอดเลยผุ่น <laughs> ไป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  ไปแล้วไปแล้วพี่ปี พี่ปีนำหน้าไปแล้ว ปุ่นสาวอุ่มสิแซงแล้วโอ้ แซงแล้วแซงแล้ว แซงพี่แล้ว บ้านกันแล้วกลับบ้านกันแล้ว โอ้ยางเฮี้ยงพี่เลยบดนี่ เฮ้อเฮ้อยังเฝ้าแต่ เฝ้าไปทางไหน เฮ้อ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง บ่ยอมอยู่หลังเว้ยหาเหียนเหียนนี่ออกหนามูเลยพุ่น โอ้ย พี่ฝ่ากับบ่ยอมพี่ฝ่ากับสิออกก่อน <laughs> ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห แข่งกันเลยนะคะ สองสาวนี่ สองสาวแข่งกัน เอา เป็นหยังเป็นหยัง หุ่นพี่ฟ้าแซงแล้วว้ายสายจวดไปแล้ว เอาเอาบ่ไปอีก ไปแล้วพี่ฟ้าไปแล้ว เออพี่เออสาวอุ้มว่าบ่ยอมบ่ยอม <laughs> สาวอุ้มบ่ยอม <laughs> เออเออ โอ้โอ้ตามด้วยพี่ปีติดติดโอ้โอ้โอ้ไปแล้ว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  เออ พี่ฟ้าบ่ยอมอยู่หลังนะคะพี่ฟ้าออกก่อนแล้ว เบิ่งเบิ่งอุ่มสิแว่บ้านบ่เด้อ อุ่มสิแว่เข้าบ้านบ่เนาะ บ่แวสิไปส่งพี่ฟ้าน้ำหรอมะ สิไปส่งพี่ฟ้าน้ำมูติ บ่ยอมแวตืออ่ะ <laughs> เอาเลี้ยวบ่เออเลี้ยวอยู่ เอาไป วันนี้สาวอุ้มบอกว่าจะไปส่งพี่ฟ้าด้วยนะคะไปแล้วจะแวะเข้าบ้านบ่นี่ไปน้ำปีอาดหลาดไปเลย โอ้ยบังพี่ฟ้าแม่โอ้ย โอ้ย มันจะเปื้อนติงกับโป้งสิ พุ่น เออห้องทักทายแม่แล้ว คิดหอดแม่แล้วได้ยินเสียงแม่โบเอิญเด้พุ่นพุ่น เอ้ยฝ่าวจวดเลยว่ะ หูลูกอะลูหนาทีหนาทีมันนั่งถ่าอยู่หน้าบ้านเลยพุ่น พุ่น หูลูกหูเวลานะคะมารับพี่ฝ่าคือกัน อ่องคือกันดันลูกมาดีใจข้างใส่กันเลยแล้ว เห็นลูกย่างไปนี่ข้างใส่กันเลยไปแล้วผุนเลี้ยวแล้ว ไปแล้วพี่ฟ้าเข้าบ้านแล้วพุ่น เอ้ยเสียงแม่บูเพิ่นเอิ้นเอาลูกพุ่น แต่อีหลาอยากเข้าไปน้ำนะ เบิ่งแม่พุ่นเพิ่นดีใจพุ่นแม่กับลูกเพิ่นมา พุ่น ลูกเพิ่นมาแม่เพิ่นก็ดีใจเอ้ย อีหลาก็อยากเข้าไป
ไปไปไปวน สูง สูงสูงไปดิ ไปถอย
โจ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 
ไป ไปโจกำลังกายโจ
ย่างไปพุ่นนะ หลังจากไปส่งพี่ฟ้าเสร็จนะคะกลับมาถึงบ้านแล้วมาอาบน้ำเออโอ้ยฝ้าวแห้งอาบน้ำบ่ทันได้แล้วเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่เพิ่นก็เอิ้นเอาลูกเออ อืม หืมหืม หืม ดีใจลูกมา
เดี๋ยวนะพี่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 
ไปตายนั่น ไปใส่
เห็นเห็น เดี๋ยวไว้เก็บไว้พี่พี่
ฮะ
ฮะเก็บไว้ พี่พี่
จะไปไหนจ๊ะ ไปแล้วถือหญ้าไปแล้ว ถือหญ้าไปแล้วถือหญ้าไปแล้ว ใส่กกลักอยู่ใส่คือสิไปใส่ ไปแล้วหอบหญ้าไปแล้วโอ้สิไปล้างจานซอยพี่ติ เฮ้อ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  เห็นพี่เป้กับพี่โอ๊ตเขาล้างจานสิอยากมาล้างจานซอยเขา ติ
ฮะ
เออสิล้างซอยพี่คือสิกวนพี่เนาะนี่เนาะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้อ สวัสดีแม่แม่หรือยัง
สวัสดีค่ะ
ไป
โอ้ วันนี้วันเสาร์อาทิตย์นะคะได้มาซอยแม่ นะคะล้างถ้วยล้างจาน
ไปมาไปยัง ถอย
เบาแรงไปหน่อย
ถอยใหม่กำลัง
เอา
ถอย
บังกล้องเลยว่าเด็กหน่อยผู้นี่
เอ๊ะ
คือบ่ไปล้างซอยพี่ล่ะ มายืนกินหญ้าบ่ายบ่ายอยู่ พุ่นแม่พี่ก็ล้างจานอยู่พุ่นแม่ไป
เอ๊ะ
ผู้หนึ่งล้างซันไลผู้หนึ่งล้างน้ำสะอาดนะพุ่น
เอ๊ะ มาเนี่ยมา ไป
เจ้าเบิกล้างจาน <laughs> โชว์เบิงกางเกงนั่นไปเฮ็ดหยังมากับกางเกง ฮะ ไปทำอะไรมา
ไปตัด
กางเกงยีนดีๆตัดเป็นขาสั่นเสย
มานี่
ไหน
บ่แม่นขาสั้นดอก
เอ๊ะ
บ่แม่นขาสั่นเป็นหยังขันฮะ
มา
โป
กระโปรง
มันนี่ขาด
มานี่
มองได้ค่ะ
มองตา
มองกลาง ปา
ก็เลยเป็นกระโปรง
ด ปาดตัดตัดออกเป็นกระโปรงเลย
แม่น
มือเป๊ะๆบ่อยากได้นี่เขาติ
บ่มี
บ่มี <laughs> เก่งมากเก่งมาก ร่วมด้วยช่วยกันน้องเพิ่นก็มาให้กำลังใจพุ่น เออ ไหนโชว์ดีๆสิ เอาเสื้อออกเอาแพร่ออกเบิ่ง ไม่เอาโอ้ยเก่งสิบ
แตก มัน มันตอนนี้แหมรูดไปรูดมามันแตก
ฮะ
ยุบเลย
อุ้ย ปี
สมเลย
โอ้
วู
ปีปีย่างจังไดน่ะ โอ้โห ฝากรอยเท้าเอาไว้สาวปีวะ
น้ำติดค้างแล้ว
พุ่นเล่มหญ้าหน้าบ้านนะคะเออดึงออกเลยลูกมันสิได้
แล้ว
เหียนได้ไว้ เสร็จยัง เสร็จแล้วไหนโชว์ดิ ใส่หัวเสือในพี่น้องเอ้ยไว้ได้ลูกสาวอีหลี <laughs> กางเกงยีนดีๆไปตัดเป็นการสั่นเบิดโอ้ยเมตี้ทันใดมีกระโปรงกระทรงมาให้ในเด้อนี่โพดโพแล้ว บักแตงบักโม่ บักส้มโอ ชโยโหหิว <laughs> มามาออกมาว่ะ เอาฝากหน่อยฝากฝากช่องหน่อย
อย่าลืม
โดน อันนี้
เอา
โดนนี่
เอาฝากช่องให้แม่หน่อยสิ
อันนี้ ไปไม่ต้องยับไป
อย่าลืมกด
ไป
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะอยู่กับช่อง
ไป ไป
พังปีใหม่ Channel
แล้วก็ช่อง
ไป
พังปีใหม่
ไป
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใส่พี่โอ๊ตบัง
เฮ้ย
พี่ปีบังพี่โอ๊ตหมดกินหยาแสบหลายอ่ะขอบคุณค่ะก่อน
ไปไปสวยไปสวย
จ้า
เดี๋ยวเลยหวานหวานหวานชูมือดิ
หวาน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 จ้าพร้อมกันนะจ้าพร้อมกันทั้งสามสาวเลยอ่ะหนึ่งสองสาม
เออ ใจใจ ใจสวย
ค่ะ
เดี๋ยวด้วย
เฮ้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 เอ้ย
เดี๋ยวด้วย ครับ
บายบายค่ะ